สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ อยู่ที่อำเภอปากคาดนะครับ เทศบาลปากคาดน่าอยู่นะครับ ประตูสู่เมืองบึงกาฬนะครับ พี่น้องนี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเลาะชมตลาดปากคาดนะครับ พี่น้องเข้ามาสวยนะจากหน่อยกะ ก็คือคักบันไดเนาะลองเมืองนะครับ เมื่อกี้ผ่านไปเมืองแล้ว ไป survey แล้วว่าจะมันว่าจะมาย่างตลาดนะครับ พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันนะครับบ่ทันตลาดนัด <laughs> พาไปจอดแวะหลายหม่อง อ้าวนี่ เดี๋ยวเข้ามาเซ็นข้างในก็ได้นะครับ จะพาเลาะไปชมตลาด เทศบาลเมืองปากคาดนะครับ ก็อยู่บ่ไกลจากพลพิสัยนะครับสี่สิบกว่ากิโลนะครับ พี่น้อง ก็มาเป็น ปากคาด อ่าเอ่อเป็นพลพิสัยอำเภอรัตนวาปี แล้วก็เป็นอำเภอปากคาดนะครับ นี่ นี่ก็เป็นโซนอยู่แถวหน้าตลาดนะครับ พี่น้องก็จะมีร้านค้าต่างๆ มีร้านทองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ อ่า นี่ ร้านโทรศัพท์นะครับ อ่ะ โอ้นี่ร้านซ่อมมือถือ เวียงทองซูเปอร์สโตร์นะครับ เออ ร้านค้าใหญ่ อันนี้ ห้างทองจุฑามาศนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจอด จอดตรงนี้ละกันเนาะ เรียม นะ นี่ถึงแล้วนะครับ เป็นตลาด เทศบาล เมืองปากคาดนะครับพี่น้อง อันนี้ด้านนอกรอบๆตลาดนะครับ เวียงทองซุปเปอร์สโตร์นะครับ แล้วก็ยางเข่าทางนี้เข้ามาสวยในตลาดกะ วายวายเนี่ยสักหน่อยนะครับ อ๋อ นี่เป็น ตลาดสดนะครับ อ๋อแคบหมูเป็นติแซ่บแคบหมูแคบหมู ตลาดสดตลาดสดเออมาสวยแน่ก็จะเงียบละครับ แต่ว่าอยากให้ ให้ได้เห็นบรรยากาศนะครับละกันเนาะ เพราะว่าไปเมืองใดก็ต้องไปตลาดนะครับ ไปตลาดแล้วก็ไปวัดนะครับ แล้วก็ไปโรงเรียนเนาะประมาณนี้แหละอ่าที่น่าจุดสนใจนะครับเออ นี่อันนี้เป็นขายปลานะครับโอ้ปลาปลาปลา โซนนี้อาหารทะเล ครับ โอ้ตลาดใหญ่ตลาดยาวไปทางพุทธเลย อ๋ออันนี้เป็นอาหารทะเลนะครับอาหารทะเล ขนม <laughs> อ่า <laughs> อ่าก็พอมีของขายนี่ ขนม กล้วย ของหวานต่างๆนะครับ อืม อ๋อนี่ <laughs> จ้า อ้าวด้านนี้ทะลุมานี่ก็ เป็นอีกเส้นหนึ่งเนาะเพราะตลาดมีสองฝั่งนะครับ เออ อ๋อทางนี้ก็คือครืนร้านค้าเยอะนะครับอ่ะ นี่ตลาดเมืองปากคาดนะครับพี่น้องได้พามาเลาะนะครับ ครับ พาเลาะชมเมืองปากคาดสักนิดหน่อยพอสังเขปนะครับ ฝั่งตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนอนุบาลปากคาดนะครับพี่น้องโรงเรียนประถม อนุบาลปากคาดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ป้อมตำรวจเนาะ นี่ปากคาดก็เป็น อำเภอ สุดเขตกับหนองคายนะครับพี่น้องเออ จะเป็นประตูสู่ จังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ อำเภอปากคาด ก็เจริญเบิดแล้วนะครับพี่น้องนี่ จอดสี่แยกไฟแดงก่อนนะครับ ว้าว อ่าไฟแดงพอดีเขียวปุ๊บไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปวัดถ้ำสีทนนะครับพี่น้องมาปากคาดก็ต้องแวะวัดถ้ำสีทนนะครับ ชมบ้านชมเมืองไปก่อนนะครับนี่ ทางลงตลาด อ่าถึงทางเข้าวัดถ้ำสีทนแล้วนะครับ นี่วัดสว่างอารมณ์นะครับหรือวัดถ้ำสีทนนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะ ไปกันเลยนะครับอ่ะ ว่ามาประทานตลาดนะตลาดนัดไว้พอดีคาแต่แวะหมองอื่น อ๋อเพิ่นตำอันนี้อ๋อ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 ได้เห็นได้เห็น ขออนุญาตจอด โอ้ มาพอดีมาพอดีได้เห็นเพิ่น เพิ่นตำผ้าบอกครับโอ้ เดี๋ยวนะครับขอตามไปชมก่อนนะครับ กลุ่มทอผ้าบ้านโนนศิลานะครับโอ้งามงามงาม เออสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ขอชมแน่นะครับ
ชมเลยจ้า
อ๋ออันนี้เป็นโครงการส่งเสริมสืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าทอมืออีสานนะครับโอ้นะฮะนะฮะดีดีดีกลุ่มทอผ้าเนาะจะเป็น กลุ่มทอผ้าบ้านโนนศิลานะครับพี่น้องอ๋อบ้านโนนศิลาเขาได้มา พอดีพอดีโอ้สิขั้นบ่ได้เรียกมาวัดกับบ่ได้เห็นคุณแม่เป็นมาตามผ้า อ๋ออันนี้นานาน้อยนี่จะเป็นอัน
น้อยนี่เป็นขาเป็น
นาน้อยเป็นผ้าพันคอบอกครับอ๋อ อ๋อเขามารวมกันอยู่นี่
จ้าเป็นเป็น
เป็นกลุ่มอยู่นี่นะแม่
พ่ออันนี้พาคุ้มไร
จ้าคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อเฮาอัน ไปวางขายอยู่ไสละแม่
อันขายนี่อันจะย่ำมีงาน
อ๋อยามมีงานเฮาสิรวมกันมีงานเฮาสิไปขาย
จ้าออกบูธออกบูธ
อ๋อแต่ว่าอยู่อยู่อั่นบ่เฮาบ่ได้มีร้านอยู่นี่บ่ครับบ่ได้รวมอยู่
บ่จ้าบ่ บ่บ่ได้ขายอยู่ร้าน
อ๋อ
คือมีออกบูธอันพวกทั้ง
จ้า อ่าอ่าทางหน่วยงานเขาให้พาไปก็ได้ไปอ๋อไปออกบูธกันอ๋อผมนึกว่าก็เฮ็ดไว้แล้วก็มีร้านมีแผงตรงนี้สินะอ๋อ
หน่วยงานเพิ่นสิ จะ บ่มีจ้าล่ะบัดนี้ก็เพิ่นมีงานจังซี่นี่เพิ่นก็
ยังบ่ได้มีครับ ครับ
คือเป็นของฝากของหยังสิเพิ่นก็
จ้า
ต่อเข้ามาจังซี่นะ
ครับพื้นหนึ่งราคาเท่าไหร่ครับแม่
มันสิมีหลายราคาค่ะช่วงนี้มันเป็นผ้าฝ้ายมันเป็นราคาแพงแน่ชุ่มผ้า
ราคาตั้งแต่เอ่อ อ๋อ
เขาเชิญข้างในเลยค่ะเพราะว่าของของอยู่ข้างในคนหลาย
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีแวะมาได้เห็นได้ขอชมนะครับตาตาตาอ๋ออ๋ออ๋อก็มีมี
ที่พ่อไว้ จ้ะ
มีสินค้าให้ชมนำอยู่
ค่ะของไปราคาส่งมันก็
ตา <laughs> เอามาพอดีได้ได้เห็น
ไหนหนูเหรอ
อ๋อมีที่เพิ่นตัดเป็นเสื่อไว้แล้วก็มีอ๋อเป็นเฮ็ดเป็นผืนยาวเลยเปล่าครับแม่
ถ้ามันไม่ ค่ะมันกัน
อ๋อ อ๋อมีหลากหลายอย่างอ๋อนี่คือเขาเฮ็ดไว้แล้ว
มีหลายอย่างจ้า นี่อันมันก็เป็นผ้าพันคอนี่อันนี้มันเป็นโทเลธรรมดามันจะบ่แพงเขา
ผ้าพันคอ จังซี่เท่าไหร่ครับจังซี่
เขาจะขายพื้นพื้นละแปดสิบบาทจ้ะนี่
โอ้อันนี้ก็บ่แพงโอ้สวยสวยสวย
แปดสิบบาท
อืมครับ
นี่เขาเขาถ้าเสียจังสีเขาเจ้าสั่งมาจังสีเขาก็สิเอาเอา บัดนี้เขาหันเพิ่นเอาหลายพื้นเขาก็สิขายเป็นราคาส่งบาทค่ะ
จ้าหลายผืนเป็นราคาส่งอ๋อ
ค่ะ จากสิบพื้นขึ้นไปจะให้ราคาพื้นละเจ็ดสิบบาทค่ะเป็นราคาส่ง
ครับครับก็สิผืนขึ้นไปเนาะอ๋อ
ค่ะอันนี้จะเป็นผ้าข้าวม่าค่ะนี่
ผ้าขาวม่าผืนเท่าไหร่ครับ
พื้นละร้อยค่ะมันจะหนากว้างค่ะนี่
อุ้ยงามงามงามโอ้ของโอ้งานละเอียดสีสวย
นี่นี่ค่ะ ค่ะ
เออบ่คือกันกับที่เขามาขายทั่วไปเนาะอันนั้นมัน
ค่ะ ค่ะอันนั้นมันเป็นของโรงงานมันจะ
โรงงานเอออันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นตำเอง
ค่ะ
อืมแต่เน้นแต่สีนั่นกว่า
บัดนี้ซุ้มนี้มันจะเป็นผ้าฝ้ายค่ะนี่ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติมันเป็นราคาแพงแน่นี่มันเป็น
อ๋อ อันนี้ฝ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติจะแพงกว่าเปล่ะครับ
นี่ค่ะนี่จะเป็นผ้าพื้น มันจะเป็นอันผ้าพันคอนี่จะราคาร้อยหกสิบบาท
อันนี้ร้อยหกสิบอ๋อจะนิ่มเออเออเออ
จับเบิ่งด้วยค่ะนี่มันเป็น มาโค่นค่ะนี่ผ้ามาโค่น
มาโครนอ๋อที่ว่าผ้ามาโครน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้านี่ก็มันจะสองร้อยสองร้อยห้าสิบนี่มันจะนิ่ม
อ๋อตาของแม่ อ๋อผืนใหญ่สองร้อยห้าสิบอืมครับ
ค่ะเป็นไง นี่อันที่ทอดที่ทอดที่ทอดอยู่นี่
ผ้าหมักโคนที่ทออยู่นี่ลายนี้
นี่นี่นี่เล่านี่
อ๋อจะออกลายน้ำ
นี่นี่นี่จะ
น้ำตาลออกส้มนิดนึงโอ้สวยสวยสวย
น้ำตาลนี่จะจะจะเปลือกเปลือกนิ้วน้ำนี่
ครับออกแบบงิ้วหนาม
สีสีน้ำตาล จ้ะ
โอ้จากธรรมชาติ
สีนี่จะเป็นมะโค่นค่ะนี่สีดำๆนี่
อ๋อครับครับแม่
อันนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบค่ะนี่
จ้าโอ้มาแพงมาแพงผ้านิ่ม
กะนิ่มนิ่ม
อืมพริ้วพริ้ว
มันจะยอมสีธรรมชาติมัน
จ้า โอ้งามงามงาม อ๋อแต่ว่าเฮ็ดอันนี้ก็ไว้เพื่อแล้วเราไปตัดนั่นตัดนี่ป่ะครับนี่
ค่ะอันนั้นเป็นผ้าผ้า
เป็นผ้า
ผ้าเสื่อ
ผ้าตัดเสื้ออ๋อครับครับครับ
ซีเมนละสองร้อย
จ้า
มันหนามันมันจะหนากว้างเลยค่ะนี่ดิ
เอาเอาเอา จ้า
นี่ อ่านี่มาโค่นนี่นี่
เออแต่ลายนี้สวยเออเออเออบ่แพงบ่แพง
กว้างกว้างนี่ ลายศิลาคลองรักนี่เป็นประจำกลุ่มเฮาเป็น
อืมครับลายประจำกรมเฮา
จะ
อ๋อครับ
มันจะมี สีนี่นะ
ลายศิลาของรักอ๋อก็มีซื้อมันอยู่
มีซื้อเพราะว่า
<laughs> จ้างามงามงาม
ก็สิได้ตั้งนี่เพิ่นให้เพิ่นให้ไปประกวดเด้
จ้า อ๋อครับ
เพิ่น ส่งเขาไปประกวดที่จังหวัด
จ้า จ้า อ๋อแม่เอาเอาขอบคุณนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว